สวัสดีครับ ผมสุริซ่านะครับคอรัมนิสปอร์ตพูและสตาร์ซ็อกเกอร์นะครับวันนี้เราเจอกัน วัน ปีใหม่ 1 มกราคมนะครับซึ่งวันนี้ฟุตบอลเอเชียถือว่าแทบจะไม่มีความน่าสนใจนะครับผมจึงขออนุญาตนะครับปรับโหมดไปวิเคราะห์นะครับ1คู่ในฟุตบอลแชมเปี้ยนชิพอังกฤษและแนะนำฟุตบอลยิงกันเยอะลีกวันอีก1คู่นะครับก่อนอื่นนะครับขอขอบคุณเลยก็แนะนำนะครับกลุ่มฟุตบอล VIP 911 Sport Club สามารถเข้ามาในกลุ่มนะครับได้ตามลิงก์ที่ปักหมุดเอาไว้ทุกช่องทางวันนี้ครับ1คู่ของศึกแชมเปี้ยนชิพอังกฤษนะครับไปกันที่การเจอกันระหว่างคาร์ดิฟซิตี้พบกับโคเวนทรี
เชียร์ให้ครบจบทุกลีก
ฟอร์มการเล่นผลงานของเดอะบลูเบิร์ดภาพรวมถือว่าน่าผิดหวังนะครับและตอนนี้อยู่ในกลุ่มท้ายตารางนะครับแต่การที่เกมล่าสุดนะครับพวกเขาบุกไปเอาชนะวัตฟอร์ดได้ตรงนี้ครับผมมองว่าทำให้ความมั่นใจน่าจะกลับมาพอสมควรนะครับวันนี้กลับมาเล่นในบ้านพร้อมยึดชุดเดิมต่อไปเล่นต่อหน้าแฟนบอลรับมือกับทางโคเวนที่ซึ่งอันดับบนตารางอาจจะดีกว่าพอสมควรนะครับแต่ทัพทางอาช้างกระทืบโรงนะครับของกุนซือแฟรงค์แรมพาร์ดต้องบอกนะครับว่าฟอร์มการเล่นเนี่ยไร้ความแน่นอน3วันดี4วันไข้เกมรับค่อนข้างเปราะนะครับแล้วก็เกมรุกมีเพียงแค่เอลริซิมที่สามารถแบกทีมได้นะครับและช่วงหลังต้องบอกนะครับว่าแท็กติกของแลมพาร์ดเนี่ยอยู่ในช่วงขาลงเกมนอกรังก็วางใจยากชนะเพียงแค่1จาก5เกมหลังสุดนะครับเพราะฉะนั้นเจอกันชั่วโมงนี้ดูแล้วทันกันเป็นบอล3หน้านะครับผมแนะเชียร์2หน้าของทางเจ้าถิ่นนะครับเชื่อว่าวันนี้คาร์ดิฟจะสู้ได้ดีแล้วก็ไม่น่าแพ้คารังเป็นอย่างน้อยเชียร์คาร์ดิฟซิตี้นะครับในคู่นี้ส่วนอีกหนึ่งคู่นะครับที่ผมแนะให้เชียร์ยิงกันเยอะเป็นฟุตบอลลีกวันอังกฤษนะครับเกมระหว่างแบล็กพูลพบกับชูบิรี
เชียร์ให้ครบจบทุกลีก
เดอะซีไซเดอร์เป็นทีมที่เล่นในบ้านดุดันนะครับแล้วก็กล้าเปิดเกมบุกเต็มสูบเจอกับทาชูบิลลี่ซึ่งปีนี้เละเทะนะครับเกมรับอ่อนมากเพราะฉะนั้นคู่นี้ดูแล้วรูปเกมเปิดแรกกันและจะยิงรวมกันถึง3ประตูได้ตามที่ต้องการเชียร์ยิงกันเยอะคู่ระหว่างแบ็คพูลพบชูบิลลี่นะครับวันนี้ครับ2คู่ในคลิปนี้ฟุตบอลลีกอังกฤษคืนวันพุธนะครับเชียร์คาร์ดิฟและยิงกันเยอะคู่ระหว่างแบ็คพูลพบชูบิลลี่ขอทุกท่านเชียร์บอลแบบมีความสุขนะครับเฮงๆรวยไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ